เล่นน้ำเหรอกล้าเล่นกล้าลงไปเล่นก่อน ฮะ ไม่ต้องลงไปข้างในหรอกมั้งเล่นแต่ขอบสระก็พอแล้ว แตะขอบสระนั่นนะเออ อุ้ยถ่ายติดบ้านเขาด้วย หืม ทักทายหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อย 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 อันนี้ต้นมะนาวนะคะมีมะนาวสองลูก เล่นน้ำ เล่นน้ำว่ายน้ำป๋อมแปมป๋อมแปม โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยเออ